วิววรรณรทนอกจากจะทุ่มเทให้กับงานแสดงอย่างเต็มที่แล้ว ใน part ของการเป็นนักธุรกิจเนี่ยก็ทุ่มเทสุดตัวไม่แพ้กันค่ะ ทั้งการเป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางไหนจะธุรกิจร้านเบอร์เกอร์ที่เจ้าตัวนั้นทำร่วมกับแฟนหนุ่มอย่างแม็กวีรคณิตล่าสุดสาววิวแย้มมานะคะว่า ปีนี้เนี่ยเตรียมเปิดอีกหนึ่งธุรกิจนั่นก็คือร้านคาเฟ่รวมไปถึงยังมีโปรเจกต์อีกมากมายที่ plan เอาไว้ด้วยละค่ะ
คือตอนนี้ค่ะบันแอนโบจะทำคาเฟ่ให้คนได้นั่งด้วย จะได้ไม่ต้องไปหาตามบูธต่างๆ ใช่อยู่แถวอโศกนะคะ ก็เลยมีแผนจะก่อตั้งคาเฟ่อีก ก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวทำงานก่อนละกันโปรเจกต์เยอะมากทุกคนก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ เพราะว่าแรงก็เริ่มไม่เยอะแล้ว สนับสนุนได้ก็ต้องเร็วๆนี้ทำหมดไม่อยากหายเลยก็ละครก็ติดต่อได้นะคะ หนูแบ่งเวลาได้ <laughs> คาดเดาไม่ได้เลย ต้องอยู่ที่ว่าธุรกิจมันจะรุ่งเรืองแค่ไหน ใช่ทุกอย่างมันเดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันใช้เงินเนาะทุกคนมันก็เลยแบบเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากก้าวกระโดดก้าวข้ามอย่างเราต้องก้าวอย่างมั่นคง เพราะฉะนั้นก้าวสั้นหน่อยแต่ว่าค่อยๆไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่ามานักธุรกิจก็ทำแต่งานแสดงนี้สิคะ ไม่ทิ้งอย่างแน่นอน เพราะเร็วๆนี้วิววรรณรทกำลังจะมีผลงานการแสดงกับซีรีส์หงสาวดีซีรีส์ฟอร์มยักษ์สุดพรีเมียมจาก Wanndy Original อดใจรออีกนิดหน่อยทางช่องวันนี้แหละค่ะ นักร้องลูกทุ่งเชฟบะมอบความสุขผ่านเสียงเพลงมาตลอด 37 ปี เรียกว่าแดนสนั่น ไม่แค่นั้นยัง entertain แฟนเพลงหน้าเวทีเก่งๆก็เลยครองใจแฟนๆทุก generation มาโดยตลอด ว่าแต่เคล็ดลับในการทำงานให้มีความสุขในแบบฉบับของแม่ฮายในวัย 56 ปีเนี่ย คืออะไรเหรอคะ
แม่เป็นคนทำงานและบ้างาน แล้วทำมาทำจริง มีความรู้สึกอันนี้ไม่ชอบไม่ทำได้ไหมทำเท่าที่เป็นตัวเราอะอาจจะเป็นเพราะว่าโอกาสที่มันเข้ามาลูกแม่ก็ทำให้มันเต็มที่ทุกโอกาส ก็ต้องขอบคุณโซเชียลที่เอามาโพสต์เอามาลงสิ่งที่ทำไว้เมื่อ 20 ปีที่แล้ว และทำให้แม่ได้มีงานทำตอนนี้แม่ก็ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้น เพราะตอนนี้งานเต็มเลยลูกทั่วประเทศเลย จากเป็นคนไม่เข้าผับเลยอะแม่ไม่ดิ้งแม่เป็นคนดูแลตัวเองมาโดยตลอด และเราก็ออกกำลังกายตามที่ร่างกายเราออกได้
คุณพ่อลูกหนึ่งตูมตามยุทธนาขอแชร์เคล็ดไม่ลับในการเลี้ยงดูลูกสาวอย่างน้องรินนาด้วยการปล่อยให้เจอสิ่งใหม่ๆ ไม่ห้ามหรือสร้างความหวาดกลัวให้กับลูก เพราะเชื่อว่านี่คืออีกหนึ่งก้าวในการเรียนรู้สำคัญของเด็กๆค่ะ
ภูมิใจมากที่มีโอกาสได้พาเขาไปเจอสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าเราเห็นเขาตื่นเต้นทุกครั้งไปนั่งเรืออะไรเงี้ย ดีใจมากพร้อมมากอยากไปขึ้นเรือลีนาเป็นเด็กที่เราไม่เคยป้อนความกลัวให้ลูกเลย อธิบายซะส่วนใหญ่ว่าหนูทำได้นะแบบนี้แต่ว่าป๊าป๊าจะบอกว่าหนูต้องระวังอย่างนี้อย่างนี้ก็จะพยายามอธิบายเยอะมากเพื่อให้เขาเข้าใจซะมากกว่าการแบบห้ามเลยอะไรเงี้ย
เคมีเคใจมันกลมกล่อมลงตัวจริง ๆ เลยนะคะเนี่ยสำหรับสองหนุ่มอย่างเพิร์ลศัจกรและพีคภีมพลทั้งคู่เขายอมรับค่ะว่าสนิทกันมากขึ้น หลังได้ร่วมงานกันในละครสลักรักในแสงจันทร์งานนี้ไอเราก็อยากจะรู้ว่าเนาะว่าเขารู้จักรู้ใจเปิดมุมที่คาดไม่ถึงของกันและกันด้วยละค่ะ
คิดไม่ถึงว่าเขาจะเป็นคนที่แบบทาลิปตลอดเวลาหรือเป็นคนที่แบบรักความสะอาดขนาดนั้น
ผมชอบบรรยากาศที่ดีครับ <laughs> ความแปลกของเขาเหรอครับ
อย่าใช้คำว่าแปลกแค่คิดว่าคาดไม่ถึงเฉย
อ๋อคาดไม่ถึงตอนแรกผมคิดว่าเขาเป็นคนเงียบๆโลกส่วนตัวสูงๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ที่จริงแล้วเขาเป็นคนที่ชอบสังสรรค์นะฮะชอบคุยกับเพื่อนมีความ extrovert มากกว่าที่ทุกคนเห็นฉะนั้นอย่าไปเชื่อสิ่งที่คุณเห็นมากนะครับ
ๆไม่ที่จริงผมก็เป็นคนนี้แหละแค่มีหลายมุมไง
อืม
เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าคู่เนี้ยเขาซี้สนิทไร้การปรุงแต่งจริง ๆ จะทำอะไรก็เป็นธรรมชาติไปซะหมด แล้วก็เร็วๆนี้ทั้งคู่เขากำลังจะมีงาน fan meeting ครั้งแรกในเมืองไทยแล้วนะคะ กับ Pearl Peak First Fan Meeting Together to the Moon ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 25 มกราคมนี้ รีบๆจองบัตรกันนะคะที่คอนทิเกตนั่นเองละค่ะ